อันนี้พี่ช่างเข้ามาดูนี่ ระวังจะโดนหลอกนะ ร้านเขาบอกว่า แปด แอมป์ ยี่สิบ เซลล์ แต่ผมนี่จะแกะให้ดูเลยเผื่อกำลังตัดสินใจจะซื้ออยู่นะ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ใส่กับเครื่องมือช่าง มี สองขั้วให้เลือกนะ มีขั้ว ดี วาย กับขั้ว เอ็ม ที นะ ขั้ว ดี วาย ก็จะใส่พวกนี้ มาสรุกับโอซุกะนะครับ มาสรุโอซุกะ และขั้ว เอ็ม ที แบตจีนทั่วไป มากิต้า ทันสุ แคลดี้ เจียปู นะฮะ แบตจีนทั่วไปใส่ได้ มาดูนี่ดีกว่า เขาบอกว่า ยี่สิบ เซลล์ ใช่ ยี่สิบ เซลล์ อ่า เปิดให้ดู ยี่สิบ เซลล์ไม่พอ ต้องต่อให้ครบวงจรด้วย นี่ อ่า แกะให้ดูให้เห็นเลยนะ นี่ครับ ยี่สิบ เซลล์ การต่อนะครับ ต่อแผงครบวงจร ดูแผงบอร์ดนะครับ นี่เลย ตัวนี้เป็นขนาด แปด แอมป์นะครับ ขนาด แปด แอมป์ บอกเลยว่าแบตอึดแบตทนแน่นอน มาดูนี่ นี่ครับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ เห็นไหม สรุปคือได้ของตามนี้นะ ไปเลือกได้นะครับ เอากี่เซลล์นะครับ ห้า เซลล์ สิบ เซลล์ สิบห้า เซลล์ ยี่สิบ เซลล์ ในตะกร้ามีให้หมด มีทั้งขั้ว ดี วาย และขั้ว เอ็ม ที นะครับ ถ้าใครมองหาอยู่ของไทก้อน พิกัดเดี๋ยวผมปักให้ตะกร้าเหลืองด้านซ้ายมือเลยนะครับ